สวัสดีฉันชื่อเชนเตอร์และในวิดีโอนี้ฉันต้องการแบ่งปันประสบการณ์การใช้ Genesis Cap เป็นเวลา1 เดือนฉันหวังว่าฉันจะช่วยคุณตัดสินใจว่ามันคุ้มค่าที่จะซื้อหรือไม่ประการแรกก็หากคุณกำลังคิดที่จะซื้อ Genesis Cap โปรดใช้ความระมัดระวังกับเว็บไซต์ที่คุณซื้อเนื่องจากมีผู้หลอกลวงจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ตที่ขายสำเนาและปลอมแปลงผลิตภัณฑ์เพื่อช่วยคุณฉันจะทิ้งลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Genesis Cap ไว้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้หรือในความคิดเห็นแรก ฉันตัดสินใจลองใช้อาหารเสริม Genesis Cap เนื่องจากฉันกำลังเผชิญกับปัญหาการได้ยินเช่นอาการปวดอย่างรุนแรงหูอื้อและหูอุดตันฉันยังมีอาการปวดศีรษะและเวียนศีรษะมากรวมถึงสังเกตเห็นการสูญเสียการได้ยินที่ค่อยเป็นค่อยไปซึ่งส่งผลกระทบกับฉันอย่างมากฉันจึงตัดสินใจลองใช้ Genesis Cap Genesis Cap ช่วยปกป้องเซลล์การได้ยินลดการหลั่งของหูบรรเทาอาการปวดและหูอื้อฟื้นฟูการได้ยินฉันเริ่มสังเกตเห็นการปรับปรุงที่สำคัญในสัปดาห์ที่2และภายใน1 เดือนฉันก็ฟื้นตัวจากการได้ยินอย่างสมบูรณ์การปรับปรุงนี้ส่งผลดีต่อชีวิตประจำวันของฉันทำให้ฉันได้ทำงานให้สำเร็จและสนุกกับกิจกรรมในแต่ละวันมากขึ้น ในตอนแรกฉันไม่แน่ใจนักว่าจะลองใช้ Genesis Cap แต่หลังจากเห็นว่ามีผู้คนมากกว่า 20,000 คนเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งฉันจึงตัดสินใจลองดูสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับ Genesis Cap ก็คือมันเป็นธรรมชาติโดยสมบูรณ์และใช้งานง่ายหากใช้อย่างถูกต้องจะช่วยฟื้นฟูการได้ยินบรรเทาอาการปวดหูและปรับปรุงคุณภาพชีวิตได้ ต้นทุนและผลประโยชน์เป็นเลิศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงต้นทุนที่สูงของการรักษาพยาบาลและขั้นตอนทางคลินิกหลังจากจัดการกับปัญหานี้มาหลายปีฉันมีความสุขและพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้รับจาก Genesis Cap เป็นการลงทุนด้านสุขภาพของฉันที่คุ้มค่าจริงๆสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าผลลัพธ์อาจแตกต่างกันไปในแต่ละคนและจำเป็นต้องปฏิบัติตามการรักษาอย่างถูกต้องเป็นเวลาอย่างน้อย1 เดือนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีนัยสำคัญนอกจากนี้สิ่งสำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงมิจฉาชีพที่ขายผลิตภัณฑ์ลอกเลียนแบบซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณ ฉันขอแนะนำให้เยี่ยมชมเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Genesis Cap ซึ่งฉันจะทิ้งไว้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้หรือในความคิดเห็นแรกเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณหากเป็นเช่นนั้นอย่าลืมกดไลค์และแชร์กับคนที่จะได้รับประโยชน์จากการปรับปรุงสุขภาพของตนเองด้วยอาหารเสริมจากธรรมชาติ ลาก่อนแล้วพบกันใหม่